ชวนไปเที่ยวสวนทิวลิปสวยๆ แถมเข้าฟรีในจังหวัดระยอง สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวสวนดอกไม้เมืองหนาวที่จังหวัดระยอง Miracle of Natural เป็นฟาร์มดอกไม้เมืองหนาวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย บรรยากาศร่มรื่นมากๆ พอเดินเข้ามาข้างในโดมเราจะเจอกับดอกทิวลิปหลากหลายสีสัน หลากสายพันธุ์สวยงามและลานตามากๆ สายพันธุ์ดอกไม้ที่นำมาจัดแสดงก็จะหมุนเวียนไปตามฤดูกาล บรรยากาศข้างในโดมนะคะ ก็จะอยู่ที่ราวๆ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศานะคะ เย็นสบายสุดๆเลย ให้ feel เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะทุกคน ดอกไม้ที่นี่นะคะ ได้รับการเลี้ยงดูและก็ดูแลมาเป็นอย่างดี สามารถเติบโตในบรรยากาศที่หนาวเย็นมองไปทางไหนก็สดชื่นและลานตาสุดๆเลยค่ะทุกคน และที่นี่นะคะเขายังมีดอกทิวลิปสวยๆขายนะคะ ในราคาดอกละ ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนถ้าเป็นช่อนะคะ สิบ ดอก สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สวนดอกไม้เมืองหนาวระยอง Miracle of Natural ตั้งอยู่ใน FLORA EXHIBITION HALL อาคารนิทรรศน์พรรณศึกษา PTTLNG อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เวลา สิบโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง แนะนำให้มาวันธรรมดานะคะ คนจะได้ไม่เยอะ